ก็บอกทุกคนนะครับว่า คนที่เขามีญาณวิเศษมีคุณวิเศษเนี่ยถ้ามาในชาติเนี่ย เขาก็สนใจแล้วเขาก็ฝึกเพิ่ม ฝึกสมาธิภาวนาฝึกอะไรต่ออะไรถือศีลปฏิบัติเคร่งครัด โอกาสที่เขาจะ บรรลุมากขึ้นอีก ก็มีเยอะนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือเท่าที่ผมดูใน คนผู้วิเศษในเมืองไทยเนี่ย ถ้าเกิดจะใช้คำว่า ผู้ที่รู้แจ้งก็คือพระพุทธเจ้าแหละนะครับแล้วก็พระอรหันตเจ้า แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะรู้เรื่องผีรู้เรื่องภพภูมิรู้เรื่องอะไร แต่พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์เนี่ย เทวดาสวรรค์ลึกๆขึ้นไปเนี่ย สังเกตดูนะไม่ค่อยมีผู้วิเศษท่านใดพูด นะครับผมสันนิษฐานหรือเดาว่าบางครั้ง จะเห็นผีง่ายกว่าจะเห็นผีเยอะกว่า พอไปเรื่องของสวรรค์ชั้นต่างๆอะไรต่ออะไรเหมือนอาจจะไม่ได้รู้เยอะ หรืออาจจะรู้แต่รู้ไม่ทั่วประมาณนี้ สังเกตดูว่าจะไม่ค่อยคุย แล้วก็ประเด็นของผี จะเป็นสิ่งที่น่ากลัวถ้าพวกเทวดานางฟ้าหรืออะไรจะเป็นสวยงามหล่อสวยน่ารัก นิสัยดีโดยมากนะแต่เทวดามิจฉาทิฏฐิ คือที่มีความเห็นผิดชอบขี้แกล้งอะไรไม่ดีอะไรต่ออะไรก็ตามที่พระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎก เล่ามาก็มีอยู่นะครับสวัสดีคุณมะนาวหวานครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม ก็คือก็แล้วก็แต่เจอ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะ บางคนเท่าที่ผมชอบดูรายการผี ไม่ว่าจะเอาเป็นว่าในประเทศไทยมีอะไรมาใหม่ๆผมก็ติดตาม แล้วคนดังช่องดังก็ชอบไปดูแล้วก็จะไปวิเคราะห์ดูว่าจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ นะครับ ก็มีบางคนมันก็เป็นอะไรที่แปลกนะ เรื่องของผีเรื่องของอะไรบางอย่างเขารู้นะ แต่พอบางเรื่องเนี่ยผมดูแล้วเอ๊ะทำไมเขาคิดอย่างนั้นเขาตอบอย่างนั้นนะซึ่งมันยังไม่ใช่อ่ะเพราะว่า คืออันนี้ผมไม่ได้มาอวดตัวเองหรืออะไรนะอย่างสวรรค์เทวดาผมก็มีประสบการณ์เคยเจอนะครับ แล้วบางอย่างเขาตอบไปเนี่ย เอ๊ะมันแปลกๆอ่ะ ถ้าเกิดคนทำตามหรือเชื่อตามเนี่ยจะยุ่งได้นะ แต่ผมไม่ขอพูดพาดพิงหรือไม่เอ่ยชื่ออะไรทั้งสิ้นนะไม่ดี เพราะว่าเหมือนแบบจะไปดิสเครดิตเขานะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครไปใช้วิจารณญาณในการรับรู้กันเอาเองนะครับ วันนี้ขึ้นไลฟ์ก็ใกล้ๆจะเที่ยงคืนแล้วสวัสดีคุณธรรมชาติครับ คุณ ถ้าเกิดผมเชิญใครนี่ถ้าอยากจะขึ้นมาคุยขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็ จะบอกว่าอย่าพูดคำหยาบ ไม่นินทาไม่ด่าว่าใครนะครับ <laughs> แล้วก็ พูดตรงนี้เผื่อใครมาดูย้อนหลังหรืออะไร อย่างคุณสมชาติชอบออกแนวสองแง่สองงามแล้วก็เมื่อวานนี้คุณกัลยาแอดมินผมก็บอกว่าระวังช่องปลิวนะคุณโชคน่าคิดอยู่ คือตลกแต่ถ้าเกิดไปบางคำถ้า เขามีคำที่จับไว้เนี่ยเดี๋ยวจะยุ่งได้นะครับ ยุ่งคือผม สิ่งที่ผมกลัวคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่ผมกลัวคือ ช่องโดนแบนแล้วมันไม่รู้มีกี่ครั้งที่คาดโทษแล้วก็ แบนถาวรอันนี้คือสิ่งที่กลัวมากๆนะครับผม เพราะว่ากว่าจะปั้นช่องขึ้นมาได้นี่ กว่าคนจะคบพันก็ไม่ง่ายนะจริงไหม ถ้าช่องหายนี่เศร้านะครับผมเศร้า ก็เคยมี สมชาติอยู่ห้องพี่สนุกใช่ครับแต่คุณมะนาวหวานช่วยพิมพ์บอกด้วยว่าอย่าทะลึ่งตึงตังเยอะเกินนะ <laughs> เมื่อวานนี้คุณมะนาวหวานลงไปนอนก่อนใช่ไหม ช่วงหลังหน้าหวาดเสียวนะ ก็พยายามหลบเลี่ยงคำที่อันตรายแต่ว่า พอไปเรื่อยๆแล้วจะเพลิดเพลินนะเพลิดเพลิน คุณมะนาวเอ้ยไม่ใช่คุณกัลยาต้องรีบเบรกเลยนะรีบเบรกเลย ผมก็ คือ ไม่เป็นไรครับคุณเพนนีแต่ว่า ต่อไปอย่าแบบอย่าออกแนวทะลึ่งในการตัดไปเนาะ เพราะว่าเสียวนะ สวัสดีครับคุณเอคุณพี่เอวันนี้มีเรื่องผีไหมให้ประเดิมคนแรกเลยครับให้เล่าคนแรกเลยมีไหมครับ
โอ้ต้องคอยนึกก่อนนะ
อ่ะนึกเลยเดี๋ยวผมเบาเสียงหมาหอนก่อนจริงๆไม่ใช่หมาหอนหรอกผมหอนเองเนี่ยแหละ
คุยไปก่อน
แต่ผมหอนเก่ง
คุยไปก่อน คุยไปก่อนคุยไปก่อน
ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ไหมเนี่ยคุณพี่เอได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ไหมนี่ให้ฟัง
ได้ยินครับได้ยินครับเสียงหมาหอนได้ยิน
มันไม่ใช่หมาหอนนะเป็นคนหอนนะ มันคือเสียงของผมเองอะครับผม อันนี้ผมพูดจริงๆไม่ได้ผมพูดตลกนะเพราะว่าผม ไม่มีหมาที่บ้านสวัสดีครับน้องป้อม คือแต่บอกที่มาของเสียงนี้ก่อนนะครับว่า มันไม่ใช่เสียงธรรมดานะ ผมเคยเจอทั้งเปรตร้อง ผีร้องผีโหยหวนอันนี้คือเป็นผู้ชำนาญการระดับหนึ่งนะครับ
อืม
ระดับหนึ่ง ไม่ใช่แบบเยอะมากนะระดับหนึ่งไอ้ภาษาไทยนี่มันก็แปลกๆนะ มันตีความได้หลายนัยยะ นะครับ ก็ เนี่ยก็มาจากที่เคยเจอผีแล้ว ผีที่ร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานแล้วก็เป็นทุกข์อย่างยิ่ง แล้วก็ สิ่งที่เคยเจอก็คือว่า อันนี้เล่าผีที่ ทำไม่ดีกับคนมีบุญจะบอกว่าผมเองแหละ ผมเติบโตมาเนี่ย ผีก็เหมือนคนแหละนะครับบางครั้งเขา เจอใครที่เขาไม่ชอบ เขาก็พร้อมที่จะบวกพร้อมที่จะทำร้าย ที่พร้อมที่จะทำอันตรายตั้งแต่เจ็บป่วยถึงชีวิต นะครับแล้วก็ผี ก็คือคนในอดีตเขาก็อยากจะมีชีวิตเขาก็พยายามเข้าสิงนะครับผม ใครจิตอ่อนใครบุญไม่มากพอก็จะโดนผีสิง ตอนนี้พอโดนผีสิงปุ๊บ จะวุ่นวายนานเท่าไหร่ ผีจะออกไม่ออกอันนี้ก็อยู่ที่ว่า เป็นเรื่องของเวรของกรรมด้วยแล้วก็เป็นบุญเป็นอะไรสัมพันธ์กับผีมาหรือเปล่าบุญและบาปเนี่ยนะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือนิสัยในชาตินี้ด้วยนะครับ คือพวกชอบท้าทายลองดีแล้วก็ ชอบด่าชอบว่าผีโดยเจตนา พวกนี้ล่อแหลมผมบอกได้แค่นี้แหละนะ คือถ้าในทางศาสนาพุทธก็คุณก็ได้บาปกรรมเต็มๆอยู่แล้วนะครับ
มันมีเรื่องเล่าแต่ว่ามันสั้นๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ไม่เป็นไรครับก็ ลองเล่ามาแล้วเดี๋ยวผมช่วยชงประเด็นขึ้นไปให้
สมัยเมื่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงบันทึกใหม่
สาม